ไหน อ๋อแม่เอาไม้ปักไว้เหรอ
ปักไว้เดี๋ยวค่อยตัดทิ้ง
ไหน
เนี่ย
นี่ไงต้นมะละกอที่แม่ปลูก
นี่ไง มันหว่านไว้ไง
อันนี้อีกต้นหนึ่งอันนี้อีกอยู่ตรงนี้นี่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 
ที่หว่านไว้อะ นู่น
นี
สามต้นสามต้นนะเห็นไหม
่
สามต้น เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวไปปิดน้ำ เดี๋ยวปิดน้ำ
จะไปปิดน้ำ อ๋อ
มองไม่เห็น
ไม่เห็น
เนี่ย ผ้าแห้งแล้วมั้ง
แห้งแล้ว
ผ้าถูพื้นนะ
อ๋อเอาเข้าบ้านแล้วเอาเข้าบ้านแล้วไม่เห็นเหรอหายไปหมดเลย
เนี่ยอย่าง
เอาเข้าบ้านแล้ว
อ๋อ
ไหน มีผืนเดียวที่เพิ่งซักวันนี้ น่ะดูนะ
แม่จะไปปิดน้ำ
จ้า เอาเพิ่งเปิดน้ำแล้วจะไปปิดน้ำ <laughs> อ๋อจ้า
เดี๋ยวน้ำล้น
ตรงนั้นมันมีหัวปิดเหรอ
ปิดตรงโน้นอ่ะ จดปิด
<laughs> ก็เพิ่งเปิดไง
กลับ มาปิดตรงนี้อ่ะ
<laughs> จะเดินไปทางโน้นแล้วก็จะเดินไปทางนี้
เดี๋ยวน้ำมันล้น
<laughs> พ่อยังหลับอยู่เลยเขา
ยุงกัดอ่ะ ยุงกัดแล้ว เปิดน้ำไว้
อ่ะเดินไป เดินไปดิ <laughs> เดินไปแล้วจะถ่ายตูดเดินไปไง
เดินไปได้เดินกลับแล้วปิดน้ำ
ถ่ายตูดตอนเดินไป <laughs> ตามตูดไป <laughs> ตามตูดแม่ไป ดูก็ลื่นระวังลื่นนะจ๊ะคุณแม่
นี่ไงที่เกาะ ที่เกาะ
ดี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  เดินดีๆนะจ๊ะ เลาะเลาะไป เสียงน้ำจอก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  มุดหน้าต่าง เดี๋ยวเงยมาหัวปุ้ง
ไปทำอะไรไม่รู้
เจ๊อยู่ ไหนอ๋อพ่อ
ไม่รู้
พ่ออยู่ในห้องอะเอ้ยไม่ใช่ในห้องครัว
<laughs>
พี่จิ๋ม เจ๊
ใช่
แม่ลองน้ำให้ปลา
ต้นน้ำใส่ปลา
ดูต้นไม้แล้ว อุ้ยต้นมะนาวต้นนั้น
ต้นนี้ ต้นนี้ไม่มีเม็ด
มันไอ้นี่อ่ะ
มันจะตายปะ
เหมือนมันจะตายอ่ะ มันโดนไอ้นี่พันไง มันไม่เห็นมีกิ่งใบอะไรเลย
มัน ต้นนี้ไม่มีเม็ด
เนี่ย
ต้นนี้ไม่มีเม็ด
โอ้ยร้อน เอ้ยยุงกัด
มาปิดน้ำไม่ด้วย
เอาเดี๋ยวมันไปก่อน
เดี๋ยวไปปิดน้ำ เดี๋ยวมันล้น
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจะล้ม เดินดีๆนะคะคุณแม่ เดินไปแล้วก็เดินมาเดินไปแล้วก็เดินมา
เดินไปปิดน้ำไว้ไงเปิดน้ำไว้เดี๋ยวมันล้น
เอาเดินไปแล้วก็เดินมา
ไปปิดน้ำมาด้วย
ฮะ
ปิดน้ำมาด้วย
เราไปปิดน้ำ ปิดน้ำให้แม่ก่อน นี่หัวก๊อกอยู่นี่ โอเคเรียบร้อย เข้าบ้านแล้วแม่เข้าบ้านแล้วเดี๋ยวออกมาเก็บผ้า โอ้โหแสงอาทิตย์จ้ามากเลย เดี๋ยวออกมาเก็บผ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ระวังล้มระวังล้ม
หาที่เกาะ
อ่ะหันมาก่อนหันมาก่อนหันมาก่อนจบคลิปแล้วจบคลิปแล้วมันสวย ขอบคุณนะคะขอให้ ผู้ชมมีความสุขเฮงๆรวยๆจ้า